จากรายงานการศึกษาของศาสตราจารย์นิรมล นีราธร เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และพบว่าอาชีพค้าขายบนพื้นที่สาธารณะ เป็นหนึ่งในไม่กี่แหล่งการจ้างงานสำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีระดับการศึกษาไม่สูงนัก จากการสำรวจผู้ค้า สี่ร้อย ราย อาจารย์พบว่าร้อยละเจ็ดสิบ มีอายุเกิน สี่สิบ ปี และเป็นผู้หญิงร้อยละเจ็ดสิบ และมากกว่าร้อยละสี่สิบ จบการศึกษาระดับประถมศึกษาเท่านั้น ส่วนใหญ่ผู้ค้าเหล่านี้ มีผู้ที่อยู่ในอุปการะตั้งแต่สองคนขึ้นไป และอาศัยการขายสินค้าเป็นรายได้หลักของครอบครัว โดยสำนักงานกรุงเทพมหานคร ประเมินว่ามีผู้ค้าหาบเร่แผงลอย อยู่ในกรุงเทพถึง สองแสนสี่หมื่น คน เมื่อเกิดวิกฤตจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจถดถอย และแรงงานเหล่านี้ได้รับผลกระทบจากการทำมาหากินอย่างมาก ตลอดระยะเวลา ห้า ปีกว่าๆ ที่กลุ่มผู้ค้าตลาดบางขุนเทียน รวมตัวกันดำเนินการ ยื่นเรื่องและแบบแผน การจัดระเบียบแผงค้า เพื่อขอกลับมาใช้พื้นที่ค้าขายเดิม และทางเขตมีการทำแบบสอบถามสำรวจความคิดเห็นของคนในพื้นที่ชุมชน ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดี และเห็นด้วยที่จะให้กลุ่มผู้ค้าเดิมกลับมาค้าขาย วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรุงเทพมหานครได้ประกาศให้ผู้ค้า เขตบางขุนเทียน พระรามสอง ซอย หกสิบเก้า เป็นตลาดหนึ่งในสามจุดนำร่อง เป็นข่าวดีครั้งแรก ตั้งแต่มีการวิ่งเรื่องของตลาดบางขุนเทียน แต่แล้วก็ไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ เมื่อสำนักงานเขตบางขุนเทียน สรรหาผู้ค้ารายใหม่ที่ต้องการพื้นที่ค้าขายให้มาลงทะเบียน ตามกฎระเบียบการทำการค้าข้อที่ เจ็ด ของกรุงเทพมหานครเข้ามาร่วมจับฉลากกับผู้ค้าเก่า โดยอนุมัติพื้นที่เพียง สี่สิบห้า แผงค้า ซึ่งพื้นที่ที่ทางผู้ค้าเก่าได้ทำแบบแผนขอไว้คือ สี่สิบห้า แผงค้า ซึ่งนั้นก็หมายถึงพื้นที่ไม่เพียงพอในการทำการค้าสำหรับผู้ค้าเก่าทันที และเกิดความไม่เป็นธรรมกับผู้ค้าเก่าที่วิ่งเรื่องและรวมตัวกันทำแบบแผนการค้ายื่นเสนอแต่แรก ซึ่งต่อสู้กันมาตลอดระยะเวลา ห้า ปี วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มผู้ค้าเก่า บางขุนเทียนทำการคัดค้านการจับสลาก วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเขตบางขุนเทียนจัดให้มีการจับฉลากคัดเลือกผู้ค้า ซึ่งมีผู้ค้าใหม่เข้าร่วมกันจับฉลากร้อยกว่าคน ผู้ค้าเก่าที่มีจำนวน สี่สิบห้า คน ซึ่งไม่เห็นด้วยกับการจับฉลาก เพราะจะทำให้ผู้ค้าเก่าบางคนต้องเสียสิทธิ์จากการจับฉลาก จึงทำการคัดค้านการจับฉลาก ด้วยการไม่เข้าร่วมการจับฉลากในครั้งนี้ และวันเดียวกัน นายปรีชาได้ทำการยื่นฟ้องศาลปกครองเพื่อระงับการจับฉลากในครั้งนี้
ไอ้กฎระเบียบนี่มันทำให้ มันทำให้ผู้ค้าเนี่ยเสียสิทธิ์เช่นการจับฉลากใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เป็นธรรมกับผู้ค้าเก่า
กฎ สิบหก ข้อ ที่มีนโยบายว่าให้ผู้ค้าขายได้หนึ่งปี มันเป็นไปไม่ได้ พวกเราค้าขายมาตลอดชีวิต และเราต้องทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงครอบครัวที่เดือดร้อน ถ้าภายในหนึ่งปี พวกเราจะทำยังไง และที่ต่อไปเราจะทำมากิน
สองเมตรคงไม่เพียงพอครับ เพราะว่าหนึ่งเฉพาะรถเข็นมันก็คงจะใช้พื้นที่ก็ก็หมดแล้วเห็นด้วยครับเรื่องเรื่องประเด็นของพื้นที่ที่จำกัดสองเมตรครับมันแคบไปครับ
ในกฎระเบียบ สิบหก ข้อหลักๆเลยที่แต่ละเขตมีปัญหาโดยเฉพาะเขตบางขุนเทียนก็คือการจับฉลาก เพราะฉะนั้นคือการจับฉลากเนี่ยมันมันไม่เป็นธรรมต่อผู้ค้าเดิมอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าขืนการจับฉลากให้ผู้ค้าเดิมทั้งหมดเข้าไปจับฉลากด้วย แล้วผู้ค้าเดิมไม่สามารถที่จะได้กลับมาทุกคน
ความเป็นจริงทางเขตน่าจะอนุโลมให้พวกแม่ค้าเก่าจับก่อน พวกแม่ค้าเก่าเขาดิ้นรนมาตั้งสี่ปี
ตอนนี้ก็ทางเขตผมก็ติดปัญหาเกี่ยวกับว่าข้อ สามจุดสี่ ของประกาศกทมครับ คืออยากให้ยกเลิกข้อนี้ออกไป เพราะว่าข้อนั้นระบุว่าถ้าเกิดเขตไหนไปฟ้องศาลปกครองอ่ะจะไม่สามารถเปิดทำการค้าแบบเดิมได้ครับ
แต่การคัดค้านของผู้ค้าก็ไม่เป็นผล ทางเขตยังมีการให้ดำเนินการ การจับฉลากต่อจนเสร็จสิ้น และการฟ้องศาลก็ยังต้องรอในการพิจารณาในการไต่สวน วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตประกาศผลการจับฉลาก รายชื่อผู้ค้าเขตบางขุนเทียน พระรามสอง ซอย หกสิบเก้า ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีรายชื่อผู้ค้าเก่าเลยสักคน และการต่อสู้ของกลุ่มผู้ค้าเก่าที่เรียกร้องความเป็นธรรมก็ยังเดินหน้าต่อไป ล่าสุด วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สหพันธ์ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยกรุงเทพมหานคร นำโดยนายปรีชาไทยสงเคราะห์ และตัวแทนผู้ค้าเขตบางขุนเทียน เข้าชี้แจงข้อเท็จจริงกับคณะกรรมการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย สภากรุงเทพมหานคร โดยนายสมบูรณ์ม่วงกล่ำเป็นประธาน และพลโทโชติพลจันทระอยู่เป็นรองประธาน นายกิตติบุษยพรากรกรรมการ นายสุภกิจบุญขัน ผู้อำนวยการสำนักเทศกิจกรุงเทพมหานคร รองผู้อำนวยการเขต ฝ่ายเทศกิจ เขตบางขุนเทียน เพื่อร่วมกันหาทางออกในการจัดพื้นที่ทำการค้าบริเวณพื้นที่พระรามสอง ซอย หกสิบเก้า ให้ครอบคลุมผู้ค้าทุกคน รวมถึงให้แก้ไขประกาศกรุงเทพมหานคร เรื่องพื้นที่ค้าขายในพื้นที่สาธารณะในข้อที่ไม่สามารถปฏิบัติได้ เพื่อเอื้อต่อการประกอบอาชีพของหาบเร่แผงลอยในกรุงเทพมหานครกว่า สองแสน คน และเสนอมายังคณะกรรมการจัดการระเบียบหาบเร่แผงลอยกรุงเทพมหานครต่อไป และได้หวังแต่ว่า ความเป็นธรรมจะเกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ค้าเก่า และหวังให้มีผู้ใหญ่ที่มองเห็นปัญหานี้ เข้ามาช่วยแก้ไข และทำให้เกิดความชอบธรรมของผู้ค้าเก่า ได้กลับมาทำมาหากิน ได้มีโอกาสทำอาชีพที่เขารัก และคุ้นเคยอีกครั้ง